สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำเป็นเครื่องขัดพื้นแมงปอถาดคู่นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องยนต์อยู่แล้วอยากได้เฉพาะตัวเปล่าก็สามารถสั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อพร้อมเครื่องยนต์เราก็จะมีให้เลือกเป็นเครื่องยนต์โปโลแล้วก็เครื่องยนต์ Honda นะครับ สำหรับแมงปอถาดคู่ตัวนี้นะครับแอดมินค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันเป็นถาดคู่นะครับเวลาที่เราเอาไปปาดหน้าปูนเนี่ยระยะของการทำงานของการปาดหน้าปูนเนี่ยมันจะได้กว้างกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของระยะเวลาการทำงานอีกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือไม่ก็เบอร์โทรตามนี้ได้เลยขอบคุณครับ